บาบูวันนี้เราจะช้อปปิ้งกันเยอะแค่ไหนนะต้องซื้ออะไรบ้างล่ะ อ้อบาบูอีกสองวันก็มั่นกันแล้วนี่นาฉันจะซื้อสร้อยคอทองคำแพงที่สุดให้เธอเลยจริงๆนะเพื่อเธอฉันทำได้ทุกอย่าง เสียงชื่นชม ไอ้หมอนั่นขี่มอเตอร์ไซค์ยังไงวะมีสมองหรือเปล่าแล้วสาวน้อยคนนั้นเป็นใคร แกไม่รู้จักฉันหรือว่าฉันเป็นใครวันนี้ฉันจะบอกให้รู้เอง ดนตรี แกกล้ามือแตะคู่มั่นฉันได้ยังไงวันนี้ฉันจะเตือนให้แกจำ limit ของตัวเองได้ มาดาม ขอโทษด้วยครับผมไม่รู้จักคุณขอร้องละมาดามขอโทษผมเถอะ ใช่รีบเขียนเลย เซอร์คดีนี้ด่วนมาก เฮ้ยใครจับมันไว้นะรีบๆหยุดนะลูก ต้องดูวิดีโอให้จบเท่านั้นถึงจะเข้าใจเรื่องราวทั้งหมดสุดท้ายผู้หญิงคนนั้นเป็นใครที่ทำให้ตำรวจแข็งกร้าวคนหนึ่งคุกเข่าลงแล้วร้องขอโทษอย่างน่าสงสาร ความจริงอะไรในตัวสาวคนนั้นที่ทำให้กองกำลังตำรวจทั้งหมดสั่นสะเทือน ดูวิดีโอให้ถึงที่สุดแล้วกดไลค์วิดีโอกับสมัครช่องด้วยละเอาล่ะไปเริ่มเรื่องกันเลย ช่วงบ่ายอากาศร้อนระอุมีมอเตอร์ไซค์รอยัลเอนฟิลด์สีดำเงาวับคันใหญ่กำลังพุ่งไปข้างหน้าคนขี่คืออายันมิสราอาชีพสถาปนิกแต่ใจเป็นฮีโร่ไม่แพ้ใครไหล่กว้างตาแฝงความซุกซนรอยยิ้มที่ทำให้วันใครๆก็สดใสเบาะหลังนั่งคือ SP แกจันมิสราแต่เธอไม่ใช่ SP เธอถอดเครื่องแบบสีคากิไว้ที่บ้านวันนี้เธอแค่กาจันสวมเสื้อคุต้าสีพีชอ่อนมือโอบเอวอายันแน่นหัวพิงแผ่นหลังเบาๆตาปิดยิ้มสงบอายันตะโกนขณะขี่โอ้ยมาดามปิดตาแบบนี้ฝันถึงอาชญากรคนไหนอยู่เหรอกาจันไม่ลืมตาแต่ทุบหลังเบาๆหุบปากสิอาชญากรคือ ออกแกนั่นแหละอายันแกล้งทำดราม่าฉันทำอะไรเหรอกาจันพิงคางที่หลังเขาขโมยใจไปไงละโอโนและเรื่องอายันหัวเราะร่าแล้วอาชญากรคนนี้จะโดนลงโทษยังไงละมาดาม SP กาจันคิดแล้วบอกโทษประหารไม่พอต้องจำคุกตลอดชีวิตในคุกชีวิตฉันอืมยอมรับค่ะผู้พิพากษายอมรับอย่างมีความสุขอ้อคุกนี้เริ่มอีกสองวันใช่ไหม กาจันยิ้มใช่สองวันเท่านั้นสองวันต่อมาคือมั่นกันวันสวยงามที่สุดในชีวิตบ้านวุ่นวายเหมือนงานแต่งรุ่นป้าลุงย่าทุกคนมารวมตัวตั้งแต่เช้าถึงค่ำมีพิธีโรยขมิ้นทาเห็นหน้าร้องเพลงต้องซื้อนัน อ่นนี่แม่ลอยตัวเลยแกจันไล่จับแก๊งใหญ่มาหนึ่งเดือนไม่มีเวลาหายใจวันนี้ลาพักสองวันแบบหักโหมตอนออกจากบ้านแม่สั่งร้อยข้อแล้วฟังนะไปช้อปปิ้งโอเคแต่ก่อนมืดต้องกลับบ้านรู้ไหมก่อนมั่นสาวๆไม่ควรออกนอกบ้านมากเดี๋ยวในตาชั่วกาจันขำในตาชั่วกับ SP กาจันมิสราชื่อที่ทำให้โจรเมืองกลัวแต่เธอไม่เถียงแม่แค่อยากหนีความวุ่นวายในบ้านสักพักกับอายันแค่สองคนอายันดึงเธอออกจากความคิดบ้านกำลังฉลองใหญ่หมายถึงปาร์ตี้ไอเดียหนีออกมาของใครกาจันละภูมิใจของฉันสิไม่ชอบให้ภรรยาในอนาคตสั่งเหรอ อะ หายันยิ้มสุขสนชอบมากเลยอ้อฉันรู้ว่าแกออกมาช้อปปิ้งเป็นข้ออ้างจริงๆอยากขี่มอเตอร์ไซค์กับฉันใช่ไหมอาจจะบอกจริงจังหน่อยหลังมั่นแกจะเข้มงวดแบบนี้หรืออ่อนลงบ้างเพื่อนฉันถามว่าพี่แกแต่งกับ SP บ้านจะมีขบวนพาเหรดทุกวันเหรอกาจันหัวเราะแรงแล้วแกตอบอะไร ฉันบอกว่าพี่ขบวนพาเหรดทุกวันแต่เป็นขบวนแห่งรักกาจันยิ้มเจ้าเล่ห์มากแต่บอกเพื่อนแกให้ระวังตัวแล้วแกด้วยฟังหูไว้หูมิสเตอร์อายันมิสราหลังม่านถ้าแกโยนผ้าเช็ดตัวเปียกบนเตียงหลักก็อายันหัวเราะถามแล้วล่ะกาจันแกล้งแล้วฉันจะชัย ห่อผ้านั่นรัดคอแกอายันแกล้งกลัวโอ๊ยฆาตกรรมตรงๆไม่มี เอฟ ไอ อาร์ ไม่จับกุมกาจันบอกเพื่อสามีในอนาคตทำได้แค่นี้เองสิโทษตรงๆเสียงหัวเราะอายันดังก้องถนนยอมแล้วมาดามแกจะเป็น SP ทั้งบ้านอ้อพูดจริงๆฉันชอบแกแบบนี้พายุเลยกาจันโอบเอวแน่นขึ้นหมายความว่าฉันเป็นพายุในชีวิตแกเหรอ แน่นอนอายันบอกแล้วฉันคือคนโชคดีที่ตกหลุมรักพายุนี้กาจันไม่พูดแค่พิงศีรษะลึกขึ้นผู้ชายคนนี้รู้จักเธอเข้าใจเธอรักกาจันที่อยู่หลังเครื่องแบบแล้วเธอต้องการอะไรอีกทางไปห้างใกล้เข้ามาถนนยิ่งพลุกพล่านเสียงแตร รถเสียงคนพวกเขาไปห้างใหญ่ที่สุดในเมืองใกล้ถึงแล้วอายันบอกอ้อแหวนแม่กับแม่แกเลือกแล้วน่าจะซื้อเสื้อผ้าเพิ่มกาจันบอกช้อปปิ้งไม่สำคัญเท่าอยู่กับแกอายันหมุนแฮนช่างห้างเธอไปขับรถเล่นไกลๆริมทะเลสิไม่ได้แม่ฆ่าฉันแน่บอกให้รีบกลับเดี๋ยวในตาชั่วใช่แกจะโดนเอาละช้อปปิ้งเร็วๆแล้วกลับกินไอศกรีมรสโปรดแกดีนคู่กาจันบอกทั้งคู่หัวเราะ ไม่รู้ว่าอีกเดี๋ยวความสุขนี้จะหายวับเพราะพายุจริงๆกำลังมาหน้าปากทางเข้าห้างข้างถนนที่ก่อนข้ามักมีคนจนตั้งแผงลอยเล็กๆวันนี้วุ่นวายเป็นพิเศษมี คนมุงอายันชะลอรถเกิดอะไรที่นั่น กาจันที่สุกหลังอายันยกหัวมองแล้วยิ้มสงบหายวับทันทีเห็นตำรวจสี่ห้าคนในเครื่องแบบคากิถือกระบองลากคนแก่ขายของริมทางคนแก่ราว หกสิบถึงหกสิบห้า ปีเสื้อผ้าเก่าขาดร่างผอมจากลากรถทั้งวันบนรถมีผักมะเขือเทศมันฝรั่งหัวหอมกองกระจัดกระจายตำรวจยกยัดรถตู้รัฐบาลคนแก่ร้องให้พับมือเกือบจับเท้าขอร้องเจ้ากอย่าทำแบบนี้เสียงจมในความวุ่นสารับรถนี้คือข้าวปลาลูกๆจ้ะ อดตายขอร้องหนึ่งร้อยห้าสิบรูปีพอเจ้ากะอายันจอดรถสนิทพึมพำย่านี่มันหยาบคายอะไรแกล้งคนจนเท่านั้นและเขาหันมองกาจันใบหน้าเธอแข็งทื่ออทันใดตำรวจยามที่ยืนหน้าคันรถเหวี่ยงกระบองควบคุมฝูงชนมองมอเตอร์ไซค์อายันอวดดีตะคอกเฮ้ยเด็กน้อยมองไม่เห็นเหรอรถไซเรนจอดอยู่ดูอะไรรีบถอยรีบถอยรถอายันจะพูดแต่ตำรวจยกกระบองฟาดโคลนกันโคลนหน้าอย่างแรงอายันโมโหพูดด้วยความโกรธนี่มันวิธีไหนระวังหน่อยนี่ไม่ใช่รถรัฐที่ได้ฟรีซื้อมาค่ะตำรวจเจ็บใจโอ้โหปากดีเขาเดินเข้าอีกเดี๋ยวบอกว่ารถใครถอดเอกสารมาทำไมต้องถอดฉันฝ่าไฟแดงเหรออายันยันเสียงกาจันจากด้านหลังอายันสงบเธอค่อยๆลงจากรถสงบสนิทจัดผ้าคลุมไหล่สีพีชเดินเข้าหาตำรวจพวกคุณทำอะไรกัน ตำรวจมองเธอหัวจรดเท้าคิดว่าสาวสวยแต่งดีคงลูกสาวเศรษฐีมาสงสารคนจนตะคอกว่ามาดามทำธุระตัวเองเถอะที่นี่เรื่องประจำพวกนี้ตั้งแผงกีดถนนรีบไปปล่อยให้เราทำงานกาจันมองเย็นยังไม่เปิดเผยตัวคุยเหมือนประชาชนทั่วไปถนนที่พวกคุณกีดเองคนแก่ขอร้องพวกคุณแทนยกแผงทำไมไม่ตัดใบสั่งทำไมโยนของเขาที่เป็นข้าวปลาลงถนนตำรวจหัวเราะโอ้ โมมาดามจะสอนกฎหมายว้าวเขาหันมองพวกอื่นๆฟังสิวันนี้มาดามจะสอนกฎหมายพวกอื่นหัวเราะกาจันนิ่งหน้าไร้อารมณ์ดูสิมาดามตำรวจโกรธพูดมากอย่าไปสมิฉะนั้นขัดงานรัฐฉันจับคดีแกด้วยเขาพูดไม่หันอายันจอดรถข้างทางอายันกำลังตั้งรถทันใดจากรถตู้คนดูเรื่องมาตลอดออกมาอินสเปกเตอร์ซิงอายุ สี่สิบถึงสี่สิบห้า เสียงดังแหบตะโกนเกิดอะไรรำปานทะเลาะกับใครตำรวจประจบคนสาวสารับนี่มาดามไม่รู้จักสอนงานเราบอกเราผิดอินสเปกเตอร์ซิงมองกาจันสวยมากปากแซบแล้วมองอายันที่นั่งบนรถมองโกรธคิดว่าคู่รักเศษ นี่ออกเที่ยวเย็นอยากเป็นฮีโร่อินสเปกเตอร์มองอายันทำดราม่าอะไรไม่เห็นงานหรือรีบไปขี่รถเก่าแกไปอายันโกรธมากแต่เพราะกาจันอยู่เลยนิ่งแค่อยากสตาร์ทรถไปเขารู้ถ้ากาจันเปิดเผยงานพวกนี้เสี่ยงเธอคงไม่อยากแบบนั้นเขากำลังสตาร์ททันใดอินสเปกเตอร์อาจอยากโชว์อำนาจหรือระบายความอัดอั้นทำสิ่งที่กลายเป็นความผิดใหญ่ที่สุดในชีวิตเขาเดินเข้าเตะมอเตอร์ไซค์เงาวับของอายันแรงแรงเตะถังน้ำมันเตะแรงจนอายันเสียหลักล้มลงถนนพร้อมรถเข่าและข้อศอกเจ็บหนักทุกอย่างเกิดในพริบตาดวงตากาเจ้าเบิกกว้างเธอชะงัน ก็อายันเธอร้องเธอไม่ใช่ SP ตอนนั้นเป็นสาวที่คู่มั่นความรักล้มลงต่อหน้าอายันเจ็บใจมากกว่าบาดเจ็บเป็นการดูถูกต่อหน้าเขาลุกโกรธพุ่งเข้าชนอินสเปกเตอร์ซิงโดยตรงไอ้หมอแกกล้าเตะมอเตอร์ไซค์ได้ยังไง บ้าไปแล้วเหรอสมองเสียเหรออินสเปกเตอร์ที่ช็อกกับการกระทำตัวเองแทนยอมรับผิดยิ่งอวดดีคิดว่าเด็กธรรมดาท้าทายเครื่องแบบเขาคำรามไอ้หมอปากดีกับฉันสอนฉันสมองเสียและก่อนอายันพูดเพิ่มหรือกระจันเข้าไปอินสเปกเตอร์ยกมือหนักตบแก้มอายันแรงเสียงดังจนรถที่เหลือหยุดคนที่ยืนไกลมุงเป็นวงทุ ก็คนดูดราม่าอายันจับแก้ไม่เชื่อตำรวจตบเขาโดยไม่มีเหตุกลางถนนดวงตากาจันไม่โกรธแต่ไฟลุกไฟเย็นแต่เธอนิ่งการฝึกหลายปีหยุดเธอเธออยากเห็นพวกนี้ในคราบเครื่องแบบจะเกินขีดสุดแค่ไหนผู้คุ้มครองกฎหมายจะเหยียบย่ำกฎหมายขนาดไหนอายันลูบแก้มโกรธพวกแกไม่ใช่ตำรวจเป็นอันธพาลอันธพาลเขาร้องแกตบฉันฉันจะร้องเรียนฉันไม่ปล่อยแกร้องเรียนอินสเปกเตอร์หัวเราะพิษพอจะร้องเรียนฉันไอ้หมอก่อนรอดชีวิตจากที่นี่สดีกว่าเขาสนุกดูถูกเด็กเศรษฐีต่อหน้าฝูงชนให้ความสงบแปลกๆอย่าปากดีเขาดันอายันแรงอายัน เสียหลักพยายามทรงตัวมือยกป้องตัวเองโดยบังเอิญโดนอกเครื่องแบบอินสเปกเตอร์แค่นั้นและอินสเปกเตอร์เหมือนได้อาวุธตีแล้วตีแล้วเขาร้องดังมันทำร้ายตำรวจขณะปฏิบัติหน้าที่จับไอ้หมอนี่ตำรวจอื่นที่แค่ล้อตอนนี้พุ่งเหมือนหมาป่าหิวโหยสองสามคนกระโจนใส่อายันจะสอนกฎหมายจับมันกล้าทำร้ายตำรวจมันกล้ามากพวกเขาลากอายันตีและลากไปรถจี๊ปปล่อยฉันอายันร้องฉันไม่ได้ทำอะไรปล่อยในฝูงชนไม่มีใครพูดกลัวหรือสนุกดูเงียบๆคนแก่ขายของยืนสั่นมุมคิดว่าทั้งหมดเพราะเขากาจันทนไม่ไหวขีดสุดที่เธอเรียกขี ได้สุดเกินไปแล้วน้ำท่วมหัวไม่ใช่แค่ล้อเลียนกฎหมายเป็นการดูถูกความรักของเธอความยุติธรรมกลายเป็นละครตอนตำรวจจับคอเสื้ออายันลากความเงียบในกาจันแต่เธอไม่เปิดกระเป๋าไม่หยุดโทรแค่พูดคำเดียวเสียงเย็นแต่คมเหมือนเลเซอร์หยุดเธอไม่ตะโกนแต่คำนั้นมีพลังมีอำนาจตำรวจที่จับอายันมือคลายพริบตาพวกเขาหยุดเหมือนเล่น statue อินสเปกเตอร์หันยังเมาเครื่องแบบอะไรเขาคำรามตอนนี้แกก็ไปด้วยกินลมคุกกับแฟนแกนี่คือความผิดสุดท้ายกาจันก้าวช้าๆเข้าหาพวกเขาฝูงชนถอยเองเหมือนเปิดทางให้ราชินีเธอยืนตรงหน้า อินสเปกเตอร์ซิงดวงตาจ้องดวงตาเย่อหยิ่งของเขาอินสเปกเตอร์ที่เมาอำนาจสะดุ้งพริบตาดวงตานี้ไม่ใช่สาวธรรมดาไม่กลัวไม่น้ำตาเป็นไฟไฟเย็นเผาทุกอย่างกาจันสงบเปิดกระเป๋าถืออายันที่ยังถูกจับหลวมหอบกาจันพวกนี้กาจันยกมือห้ามมองไม่ละจากอินสเปกเตอร์เธอหยุดกระเป๋าหนังเล็กเปิดหยุดบัตรประจำตัวยื่นตรงหน้าตาอินสเปกเตอร์บัตรมีเสาโศกสามสิงห์ส่องแสงอาทิตย์ตกและตัวอักษรหนา SP กาจันมิสราคอรมบรานพริบตาเวลาหยุดอินสเปกเตอร์มองบัตร SP คอรมบรานแล้วหน้ากาจันสาวนี้แล้วกลับบัตร SP กาจันมิสราชื่อนี้เขารู้ในกรมชื่อนี้สร้างความกลัวเลดี้ซิงแฮมไม่ฟังใครสาวคุตาพีทคือเธอสีหน้าอินสเปกเตอร์ซีดเหมือนถูกดูดสีเหงื่อผุดหน้าผากที่เคยตึงตำรวจที่ตีกระบองมือสั่นถือกระบองวันนี้แย่แน่และสองตำรวจที่จับอายันปล่อยเหมือนจับสายไฟเปลือยถอยสองก้าวกลัวกาจันเก็บบัตรช้าๆปิดกระเป๋าใส่ถุงแล้วเสียงเย็นคมยิ่งกว่าใบมีดถามตอนนี้บอกสิอินสเปกเตอร์จะสอนกฎหมาย ใคร อินสเปกเตอร์ชะงักอยากพูดมาดามมาดามเสียงแหบดังตอนนี้เหมือนแพ้ร้องมาดามเราก็แค่หน้าที่แกจันเสียงเย็นจนเขาสั่นนี่คือหน้าที่เหรอเธอก้าวเข้าสวมเครื่องแบบยกมือใส่ประชาชนนี่หน้าที่เตะมอเตอร์ไซค์เขาตบเขาลากเขาถนนนี่หน้าที่อินสเปกเตอร์ไม่มาดามผิดพลาดมาดามอินสเปกเตอร์เกือบพับมือผิดพลาดไม่ใช่อินสเปกเตอร์ซิงนี่คือความเย่อหยิ่งนี่คือเมาเครื่องแบบที่ขึ้นสมองคนแบบแกเธอหันไปหาคนแก่ที่ยังสั่นมุมขโมยข้าวปลาคนจนนี้แกได้อะไรเหรียญตราไหนอินสเปกเตอร์ผู้ตะกุกมาดามคอ คำสั่งจากบนเคลียร์สิ่งกีดขวางคำสั่งกาจันเกือบร้องคำสั่งเคลียร์สิ่งกีดขวางหรือเคลียร์มนุษยธรรมคำสั่งเตะมอเตอร์ไซค์คำสั่งตบเด็กบริสุทธิ์ที่แค่ถามตั้งคดีเท็จว่าทำร้ายตำรวจอินสเปกเตอร์เงียบลิ้นติดเพดานกาจันจ้องตาแกไม่แค่ดูถูกเครื่องแบบนี้แต่ดูถูกมนุษยธรรมและคนแบบแกไม่คู่ควรเครื่องแบบนี้ขาอินสเปกเตอร์สั่นมาดามลูกฉันครอบครัวมาดามขอโทษผิดพลาดมาดามโทษกาจันบอกขอโทษคนแก่ที่แกทำลายแผงขอโทษเด็กนี้ที่แกยกมือและขอโทษเครื่องแบบที่แกไม่คู่ควรแต่มาดามกาจันยกมือหยุดโทรศัพท์กดเบอร์คอ ณ control room SP กาจันมิสราเสียงมีอำนาจดังในสำนักงานใหญ่ปลายสายเสียงสั่นใช่มาดามสี่แยกห้างซิตี้ตอนนี้ผู้รับผิดชอบที่นี่ใคร อินสเปกเตอร์ซิงเธออ่านป้ายชื่ออินสเปกเตอร์ฮิมัตซิงจดไว้อินสเปกเตอร์ฮิมัตซิงและตำรวจนี้เธอมองรำปานรำปานและอีกสองคนสี่คนนี้ระงับทันทีมาดามอินสเปกเตอร์ทรุดนั่งพื้นคำพูดฉันยังไม่จบ control room กาจันบอกทางโทรกับสี่คนนี้คดีก่อกวนสาธารณะทำร้ายประชาชนและใช้เครื่องแบบผิดเริ่มสอบสวนกรมทันทีฉันจะยื่นรายงานเองและส่ง เจ้าหน้าที่อาวุโสมาทันทีและรถพยาบ หาละให้คนแก่คนนั้นเธอวางสายตำรวจอื่นๆเหมือนหินฝูงชนที่ดูเงียบๆคนแก่ขายของผักยังกระจายพื้นค่อยๆเดินสั่นๆมากาจันน้ำตาไหลแต่ครั้งนี้ไม่กลัวหรือเศร้าเป็นน้ำตาบรรเทาเขาพับมือสั่นลูกสาวขอพระเจ้าคุ้มครองลูกตลอดไปวันนี้ลูกช่วยชีวิตฉันช่วยเกียรติกาจันจับมือเขาปู่ขอโทษอย่าขอเสียงแข็งตอนนี้นุ่มนี่คือหน้าที่ฉันคุณอย่ากังวลความเสียหายแผงไม่ลูกสาวคนแก่บอกสิ่งที่ลูกให้วันนี้ใหญ่กว่าตังแผงนี้มากขอพระเจ้าคุ้มครองลูกกาจันยิ้มอายันกำลังยกมอเตอร์ไซค์มีรอยขีดหลายอายันเดินมายิ้ม บอลูกแก้มเราจะไปช้อปปิ้งนะกาจันมองเขาหัวเราะกลั้นน้ำตาสัมผัสแก้มเขาเจ็บมากไหมอายันบอกเจ็บแต่ตอนนี้ดีแล้วเขาหัวเราะอ้ออย่างหนึ่งดูเหมือนคู่มั่นฉันไม่ใช่แค่สวยแต่เป็นพายุด้วยกาจันกอดเขากลางถนนท่ามเสียงวุ่นและไซเรนมา เธอได้ความสงบใหญ่ที่สุดในโลกเธอกระซิบและแกคือความสงบหลังพายุนี้ทั้งคู่มองกันยิ้มที่หายไปเมื่อกี้ค่อยๆกลับมา เอาล่ะเพื่อนๆวันนี้พอแค่นี้ชอบเรื่องนี้ไหม เพื่อนๆวิดีโอนี้สอนอะไรคุณบ้างแสดงความเห็นในคอมเมนต์ด้วยนะ เฮ้ยพวกแกไม่สมัครช่องเลยเหรอ ไปเลยสมัครช่องไปพลาง และถ้าวิดีโอดีกดไลค์วิดีโอ และสมัครช่องเราด้วยนะ เอาล่ะเพื่อนๆเจอกันเรื่องใหม่ขอบคุณค่ะ